โอ
โอ้ยังไง้อ่ะ
ยอ่อนแอจังเลย
เอออ่อนแอจังเลย
โอ้ยรู้สึกอ่อนแอจังเลย
เองเป็นบ้านอะไรเงี้ย
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a 99 problem, but a bitch ain't one.
เฮ้ย
อยู่ในเข้าสู่โซนบ้ากามของพี่แล้วจนหยิบบ่อยแล้ว
ไม่ เฮ้ย คือเองแบบ มาแลนดำเองต้องขับมอเตอร์ไซค์มาไงวะ เองทำเพื่ออะไรข้าถามหน่อย
เจ้าด้วงสวัสดี
อื้อหือ สวัสดีครับ น้องสาวคนนี้มีแฟนหรือยังครับเนี่ย
น้องสาวหน้าเองดิ เฮ้ยหาคอนรถด้วยเฮ้ยหาคอนรถด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเขามองภาพรวมไม่ดีหาคอนรถดิเฮ้ย
ทำยังไงอะทีเนี้ย
หาคอนรถให้ได้ดิ หาคอนรถระดับเครื่อง ไม่เบี้ยวยังไม่เบี้ยวเอาเบี้ยวกว่านี้ หาคอนรถไปทางซ้ายดิ ขาตั้งมาอยู่ทางซ้ายอ่ะ หากให้สุดๆดิ
ไอ้รถเร็วนี่
ฮันแน่
เฮ้ยสวัสดีสวัสดีครับ เออ ได้เข้าในนี้
หาคอรถแล้วก็ดับเครื่องเฮ้ย
โจ๊ก
เท่หรือเปล่า
เอ็ง
ดวงพี่เท่หรือเปล่า
ชุดคาเทียป่ะชุดคาเทียป่ะไง
เท่เกินนี่ ไหน
ดูดิเอ็งดูดิ ไงอ่ะ
เกินไปหรือเปล่า
เทียป่ะเทียป่ะก็เทียดิ
เมื่อไหร่อะ
เออข้าจำไม่ได้ว่ะ เทียได้ป่ะเทียได้ป่ะ
นิดหน่อย
นี่หลงอ่ะดิเอ็งหลงข้าดิ งะเดี๋ยวโอ้ยอย่าต่อยหมวกแม่ง
แหม่งเว้ย
ทำไมเองใส่ชุดสีนี้อ่ะ
คนนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเหรอ เอ็งมาดูนี้สิ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าด้วง
วัดหลับ ทำไมอ่ะมีเรื่องอะไรลับหลงคนไหนอ่ะ อ้าวเองเป็นไรอ่ะ
ปลอบใจหน่อย
ปลอบใจเรื่อง
หมาคตุย
หมาเองตุย
อืม
หมาในปากหรือหมายความว่าไงอ่ะ
อุ้ยบ้านี่
เอ้าแล้วหมาไหนว่าจะไปรู้เหรอเคยเลี้ยงหมาไง
อืม เออ
หมาไหน
หมาในจินตนาการ
หมาในจินตนาการตุย
ตุยเลยอ่ะ
เองก็ซื้อตัวใหม่ดิ
แก่ตุย มันไม่ใช่มันไม่เหมือนกันจะทำยังไงให้มันเป็นขี้เรื้อนล่ะ อยากได้แบบเดิมอ่ะ
ก็คือหมาเองเป็นขี้เลื่อนตุยเหรอ
เป็นไม่ใช่เป็นขี้เรื้อนเฉยๆแต่แก่ตุย
เป็นขี้เลื่อนเฉยๆแต่แก่ตุยแล้วถ้าสมมติมีหมาใหม่จะทำไงให้เป็นขี้เลื่อน
ถูก ถูกและมีกลิ่นเหม็นชื้นเหมือนเดิม
เอง โอ้โหนี่ไม่ได้เลี้ยงนี่ก็เรียกว่าทรมานนั่นเองกันน่ะ
ไม่มันชอบมันชอบ
ไม่ได้เองอ่ะชอบของเองคนเดียว
ข้ากับพ่อพยายามรักษาแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ยอมหายแสดงว่ามันชอบเหมือนกัน
เองโรคจิตว่าชิบหายเลี้ยงหมาอย่าให้เป็นขี้เลื่อน
โอ้ยโอ้หน่อย โอ
โอ้ยังไง้อ่ะ
ยอ่อนแอจังเลย
เอออ่อนแอจังเลย
โอ้ ยรู้สึกอ่อนแอจังเลย
เองเป็นบ้านอะไรเงี้ย
อืม
คือแบบ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งคู่
ทั้งสิ้น
สัพเพ สัตตาอัตลาโหนตุที่อะไรวะข้าลืมแล้ววะ
เออ
นั่นแหละต้องท่องไปในใจนั่นแหละ
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
<laughs> เดี๋ยวก่อน คืออันนี้ข้าพูดได้เองอย่าว่าข้านะ คือหมาเองเป็นขี้เลี้ยนใช่ไหมแล้วก็แก่ตัวอย่างคือมันไปสบายแล้ว เพราะว่าถ้าสมมติมันอยู่ต่อเองรักษามันไม่หายอ่ะมันจะทรมาน
มันไม่ขี้เรือนมากมันขี้เรือนนิดหน่อยแบบคันแบบเกาแล้วมันอ่ะ
นั่นแหละจริงแล้วก็แบบมันไป
ไม่ได้เป็นอ่ะ
บอกเลยพี่โกรธ
สบายแล้วช่างมันเถอะ เงยหน้าขึ้นไง
ใครอยากเล่นขนตรงหูมันอีกอ่ะ
ก็แน่ดิมันเป็นขี้เลื้อนอ่ะมันไม่มีขนได้เองเล่นแล้วมีแต่ตรงหูอ่ะ อะไรวะน่ะเองก็ไม่ต้องเศร้าเองเศร้าไปหมาเองก็ไม่กลับมาหรอก
โอ้ยไงก็
ไปส่งเบิกรถหน่อยไป
ใจร้ายอ่ะ
ข้าโอคนไม่เป็นให้ข้าโอยังไง
ส่งเบิกรถหน่อย
โอ๊ย
ระเบิดแน่ระเบิดแน่
โอ๊ย
เมื่อกี้ข้าก็แผ่เมตตาให้นั่งไง
อุ้ยเออโจ๊ก
เฮ้ยนี่เองยังไม่ชมชุดข้าเลยนะเฮ้ยข้ามันเข้มปัดกว่าเดิมนะเนี่ยเฮ้ย
หึ ก็จริง ก็เฟี้ยวก็เข้มปาดก็ดูแบบก็ดูเฟี้ยว
เองดูกำไลข้อมือเองดู ผ้าซับเป็นหนังที่ข้อมือซ้ายดิ เองดูกางเกงดูรองเท้าดิ
เออก็เห็นแล้วก็คือเฟี้ยว
มันไม่มีแบบว้าวกว่านั้นเหรอ
ไอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหน่อยได้ไหม
หยิบโทรศัพท์ และยังไงต่อ
นิ้วอ้วนตุบอ่ะ
คือเองอย่ามาบูลลี่ดิ
อ้วนตุบเลยอ่ะ
น้าไม่อยู่ครับเลยไม่ได้ไปเอาตังค์ ข้าให้เองมองชุด ไหนเองลองถ่ายรูปดินะเองสายตาเองเป็นไงว่าข้าอยากเห็นน่ะถ่ายดินะถ่ายดินะ
โอเค โอเค
โจ๊ก
ครับว่าไง
พี่ไปซื้อรถพรมแดงมา12 ล้าน
เฮ้ยรถอะไร
คันเดียวในเมือง
โอ้ยเหี้ยสภาพไม่น่าอยู่บมแดงอ่ะ
เข้มปัด
เอ้าแต่คันเดียวในเมืองนะ
เขาเรียกว่าวัยรุ่นสนิมเขรอะใช่ไหมพี่
ข้างหลังข้างหลังเอาข้างหลังเอาข้างหลังดูข้างหลัง
คือโจ๊กไปดูรถดีๆคันเดียวในเมืองนะไม่มีใครขับนะไปหาได้เลย
มาข้างหลังดิ
นี่กำลังอ่ะ เองเดินเดินเดินตรงไปข้างหน้านิดนึงได้ไหม หนึ่งสองสาม
ตอง
ชี นี่
ถ้าโจ๊กอยากหล่อโจ๊กถ่ายรูปรถคู่กับรถพี่พี่ไม่ว่านะ
อย่าเลย
ชุดแม่งโคตรเท่เลยว่ะไอ้สัสชุดมันโคตรเท่เลยว่ะไอ้สัส
ไอ้สปอยเลอร์ยังใช้ อันนั่นเลย ใช้กระดาษลังเลยอ่ะ
อย่างเท่เลยว่ะยานแปด แม่งโคตรเท่อ่ะข้าโคตรชอบอ่ะ
ด้วงถ่ายรูปสวยเหรอ
แล้วเป็นอะไรกันล่ะ
ด้วงถ่ายรูปสวยเหรอ
อ้าวทำไมคือเวลาเองแบบไม่เข้าใจอารมณ์แบบมันเทศาสตร์หรือไง
เรื่องถ่ายรูปไม่สวยค่ะ มันก็ไม่ขนาดนั้นหรือเปล่ามันก็ไม่ต้อง
ก็มันคือแบบ
ก็ดู
ขนาดนั้น
มันก็คือสื่อให้รู้ว่ามันโคตรเท่ไง ทำไมอ่ะมันไม่เท่อ่ะคือตอนแรกอ่ะชุดโพสเปกอ่ะมันไม่เข้มขนาดนี้
ไม่มี
แต่คือเขาลงชุดมาใหม่แบบ
เสื้อใหม่ไงเสื้อใหม่ไง
ฟอนต์เป็นสีแบบขาวน้ำตาลทองอ่ะ มันก็เลยเท่
อ่าฮะ แล้วมันเท่ยังไงนะแบบเมื่อกี้ยังไงนะ
ก็แบบมันเทศาสตร์ เป็นไรวะน่ะ
เอ็งเป็นอะไรวะ
เองอะไรเป็นไร
เอ็งแหละมีข้าวกินไหม
โอ้โห
ไม่ไม่อยู่หนึ่งจานนะไหม
อยากมีกัน
เอาหรือเปล่า
เออเลขกระเป๋าอะไร
อย่างนั้นบ้างจังแบบพี่
นี่ทำไมถึงไม่ใส่ชุดสีเขียวอะ
เพราะเข้าไว้อะไรยังไงล่ะ
เงินละ
นี่
เลขกระเป๋าอะไร
ยังไม่เลิกขยิบตาข้างหนึ่งอีกเหรอ
นิดนึงน้องก็มันเท่ซ่า
เอออย่าล้อเลียนอย่า
เลขกระเป๋าอะไร
ใช่
ล้อเลียน
ครับ
ใช่
เลขกระเป๋า14
ใช่มีแรงบันดาลใจอะไรใส่หนังสือพิมพ์เป็นสปอยเลอร์เนี่ย
แบ่งกันกิน
เองมีเยอะเหรอ
ข้าซื้อไว้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันน่าจะเมาหรืออะไร ไว้ 7 จาน
เองมีกี่จานเองมีกี่จาน
มี7ให้เอง2ข้าเหลือ5เพราะข้ากินเยอะกว่าเองเอาไปแค่นั้นแหละ ปิ๊งปิ๊งนะ